พรุ่งนี้
มื้อนี้ลูกชายคือสิสดใสแล้วเนาะ
ท่านสามารถเข้าชมคอนเสิร์ต
สวัสดีคร
มื้อนี้เมียบ่มื้อนี้
เบียร์พร้อมพังษ์เต็มวงแล้ว
บหืม
เมียบ่มื้อนี้
ก็วันที่ 18ท่านก็ยัง
เมื่อยอยู่
สอยไปใส่คะ
สามารถเข้าชมคอนเสิร์ต
ฮะ
สอยไปใส่
ปูพงษ์สิทธิ์เต็มวงนะครับ
โอ้ยพี่
เอาให้ตอนไหนวะ
อาตอนนี้ผมได้
จำบ่ได้เลย
ไม่ทำไมอยู่ครัวไม่เห็นมี
ทำราคาพิเศษนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะ
พี่เก็บไหม
พี่เป็นคนเก็บ
จับจริงแจก
เจ้าเหรอ
แหม
จริง
เจ้าเหรอเอาสอยสร้อยฟิล์มหรือเปล่านี่
นะครับโดยที่อ่า
เออ
บอสโจเป็นผู้จับ
สร้อยฟิล์มหรือ
พี่
รางวัล
เปล่านี่
เปาเป็นคนถาม
นะครับ ต่อไป
เออ
เมื่อวานนี่
ผมก็
แล้วสอยเราไม่สอยเจ้าจะมา
จะขอเชิญ
แล้วกูเมาไหมล่ะ
อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา
กูก็จำได้ไหม
ไม่ได้
เปิดงานแต่อาผมขอ
เออ เหลืออยู่อยู่ดิ
มัน
สำหรับใคร
ขวด
จำบ่ได้
ที่จะซื้อบัตรไปที่เดินทาง
เหลืออยู่ดิ
สารภาพแหละ
นะครับ ให้ไปติดต่อซื้อด้านหน้าที่ขายบัตรบอกว่าซื้อบัตรเวที
เอาเหลืออยู่เหลืออยู่ขอดหนึ่งเดี๋ยวไปไปถอนก็ได้
สารภาพแล้วว่าจะมาผมเกิด
ครับต่อไปผมก็ขอเรียนเชิญท่านกำนัน
ก็ทำไมเราทำงานเสร็จแล้ว
อ่า
เรา
ท่าน
เออ
กินค่ะ
อ่า
อันนี้จริง
อ่า
ๆ
เราขึ้นเตยล่าปกติ
นาอ่าสส
ใช่แล้วก็ทำงาน
แม่น
อ่าสนองเทพอักษรนรงค์นะ
สมบูรณ์ด้วย ทุกอย่าง
ทำงานเสร็จเรียบร้อยปกติ
ครับขึ้นมาเป็นประธานเปิดงานนะครับเรียนเชิญครับท่าน
กว่าจะตายค่ะไปตายบนรถค่ะ ไม่ได้ตายบนเวค่ะ ขอร้องค่ะ
ไปบนรถค่ะ
ขึ้นรถได้ประมาณสิบนาทีนี่แหล้วเว้าได้ประมาณสิบนาทีได้ยินเสียงอยู่สิบนาที
ทีมเลข ทีมเลข ทีมเลขที่บัญชีให้ในเด้อใช่ละเลขที่บัญชีสิได้ทีมให้เรา
ได้ยินเสียงพี่เปาอยู่สิบนาทีหลังจากนั้นคือเงียบไปเลยร้อง
หากัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอา
ร้องเพลงฉ่ำมากจนถึง
คือว่าตอนแรกวันเกิดสิบ่ได้หยังให้หยังกันสี่ละ
ซื้อหน่อยใจ
สิมาหน่อยใจหยังยา นอนอยู่โรงพยาบาลเห็นกำลังใจของเห็นว่าบันทอนจิตใจอย่างของอยู่ทำสิเศร้าอยู่ติยาน่ะกินลงไปจะสิเว้าแต่ผู้อื่นหลาย
อันนี้บอกใครนี่
ว้าเจ้าก็ได้
อันนี้บอกใครเหรอ
หัว หัวจนซักแล้วตอนนี้อู้บ่แม่นเฮาเว้าจั่งซี้เพราะไอ้เพิ่นได้หัวแม่นบ่ตอนนี้หายแล้วแล้วด่าบ่เครียดดอกว่า
เออ
ฉันบ่ได้ด่าอีหลีแหมฉันแบบด่าแกมหยอก ตอนนี้พี่ทำงานมากนี่แหละมันคือเอกลักษณ์ของพี่เปาเวลาพูดในคลิปหรือไลฟ์สดทุกคนก็จะชอบ
แม่น
ชอบมักฟังเว้าจั่งซี้แหมกำลังสิเศร้าบ้าเว้ยสั่งบ่บ้าไปโลดเนาะจังเศร้าเนาะเขาสั่งบ่เอาทรงไปสีธัญญาเนาะปัวแล้วหั่น
ที่มาพูด
เจ๊เตี๋ยวมาเร็วนะ
เจ้าได้ก็สิได้เจ้าได้ก็สิได้กินยาคือแบบฟิล์มกับแบบฟุกแล้วนี่
พี่เจ้าบ่ทันมา
นี่
อยู่อยู่ร่วมกัน
ครับ
รับข้าวแกง
ได้
สำหรับกฎกติกา
บ่
อันเดียวกันเลย
ในการเที่ยวงานวันนี้นะครับ
รับเราอีกบ่
อ่า
รับรับรับ
โอ้ยอ
ด้าน
บ่
ย่าเฝ้าเนาะ
นอกนะครับแม่ค้าผมไม่อนุญาตให้ขายเครื่องดื่ม
แต่ของเราของเราสิเป็นตะปัวยากอยู่
ทีละเคสทีละเคส
แอลกอฮอล์ทุกชนิด แล้วก็ด้านในนะครับ
บ่ของเราสิเป็นตะปัวยาก
เดี๋ยว
ผมก็ไม่
อยู่เด้
เดี๋ยวปัวบักฟิล์มให้มันเศร้ากันเดี๋ยวจังเดี๋ยว
อนุญาตให้ นำเข้าเครื่อง
แม่น
จังรับเจดเดี๋ยวเขามาปัว
ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ใช่
และไม่อนุญาตให้ขายนะครับ
ฟูมึงใส่สุดอันนี้บ่ สุดที่ฉันใส่แหมอันฮัด
เพื่อความสะดวกและทุก
อย่าว่า
เอาลองเบิ่งบ่
ท่าน
ตัวไหน
จะสามารถนั่งดู
เสื้อดำแล้วก็ มีผูกโบ
หมอลำได้อย่างสนุกนะครับ
ตัวตัวเมื่อวานโอ้เมื่อก่อนมาใส่เห็นบ่
บ่อันที่เมื่อวานพี่ใส่นะ
แม่มดแหม่
ตัวแม่
ครับเชิญ
คือแม่มดน่ะมีแขน
ส่วนแม่มดแหมมี
นักกีฬา
มีสินะคือลองเบิ่งบ่
แขนนั่นเป็นนั่น
เออเอาเอาเอา
ลองงอ
ลองเบิ่งเนาะ ปะเฮา
ลองลองเอามามามา
ไปมาไป fitting ชุด
ข่อยได้คอนเทนต์อีกแล้วนี่
มา
มาไป fitting ชุด
ใส่
เนี่ย
เป็นจะไหนวิทยาเนี่ย
ข่อยก็ถือกล่องสองกล่องเนาะ
มาสิพาน้องไปลองใส่ชุดพี่เปาจากนอกแต่ว่าพี่ว่านอน
แบบที่ เอ้าถือได้จั่งใดวะ
อ่าเงี้ยตายเงี้ย นี่ค่ะย่อยกับฟองแล้วเนาะไม่ไปย่องเนาะเดี๋ยวพาปิดติ่งสุดจ้าเซตแต่เอาสักให้ค่ะ
เกเข้ามาขอเบอร์โทรไม่ให้เขา
อะถอดโซ่งออกค่ะ ถอดโซ่งออกค่ะ
ขอส่งก็เหลือแต่เก
ถอดเลย เออเดี๋ยวไม่เห็นดอก
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแต่สร้างมันเขาบ่บอกดอก
มันบ่บอกดอกผู้ชาย
แต่ในอันดาราเขาคังใส่แต่กางเกงในฝาเปียเห็นแต่อันขนกว่าเอาใส่เบิ่งโอ้ยไปใส่หอดบ็อกเซอร์ปะนะเอา
แต่ปานนั้นเขาก็ยัง
เอ่อต้องขออนุญาตกราบนมัสการพระคุณเจ้า
ใส่เข้าไป
กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลูปุก
แม่มด
ใส่ได้บอสตัวนี้
ท่านกำนัน
เออได้
พี่เปามาเว้าต่อ
ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่
เอาอันเสือออกอิหยังบอกต่อหยัง
เว้าต่ออั่นคนกำลังเบิ่งดี
นะครับและที่ยืนอยู่บนเวทีนี่ถือกำลังหลักกำลังสำคัญ
แล้วข้าว
ได้
ถอดเสื้อนี้ออก
ที่
ต่อเนี่ย
จะช่วยกันดูแลอำนวยความสะดวก
เอาสิใส่ข้างหลังนี่นี่ใส่ตัวนี้
มันใส่ตัวไหนเขา
ให้งานของบ้านเราวันนี้
ตัวนี้ไง
อ้าวตัวนี้บ่ต้องใส่เสื้อได้ข้างในบ่
ได้ผ่านพ้นไปด้วยความเป็น
กระแมนไม่ต้อง
เอาหัน
ใส่
มงคล
นี้เอาหยัง
ไว้เลย
เอาบ่ลูกไปนอคือมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้อง
พี่น้องชาว บ้านผาจำลง
อ้ายอิหยังนี่
แต่ละน้องแล้วมีแฟนแล้วไป
พี่น้องชาวตำบลลุมปุกที่รักและเคารพ
เพื่อยังไง เออเนี่ยแหละ
พี่น้องครับวันนี้
มีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไป
ผมเชื่อแน่ที่ว่าพี่น้องที่นั่งอยู่ข้างล่างนี่โดยส่วนใหญ่แล้ว
เออ
เอาไหมคนรอ
เปลี่ยน
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อชาญเนาะ
ส่ำอ้าย เอาบ่ มักบ่
เออใส่กระดูก
เอาไหม
ท่านได้ล่วงลับดับขันไป
เอาขาว
แต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหา
ผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดปาดโทปาดบ่เป็นตาออนซอ
ศิษยานุศิษย์ทุกคนหลวงของของหลวงพ่อนี่
น
ยังรำลึกนึกถึงหลวงพ่ออยู่เสมอไม่เคยลืม
เออใส่กระดูก
ที่ผ่านมาครับเราได้ไปกราบสักการะสรีระของหลวงพ่อ ที่บรรจุไว้ในหีบทอง ให้พี่น้องได้ไปกราบไปไหว้ไปสักการะ
เออ ใส่คืนไปนั่นล่ะ
วันพรุ่งนี้
พี่น้องมาบอกผูกใส่สุดข่อย
จะเป็นเป็นวันสุดท้าย
เนี่ย
ที่พี่น้องจะได้พบ
เออคือเลยล่ะ
คือหยัง
พี่น้องจะได้
เบิ่ง
คือลิง
เห็น
แล้วตอนนี้จะกิน
เฮ้ย
สรีระของหลวงพ่อของเราเป็นวันสุดท้ายครับ
คือกัน อะแม่เห็นลูกฟิล์มหัวเราะได้แม่ก็ดีใจ
อ๋อ
เพราะ
มา
ข้อยรู้แล้วคือผู้ใด
พรุ่งนี้ก็จะ
คือไผ
คือดาราเกาหลีนี่นะ
ประกอบพิธีพระราชทานเพลิง
เอานี่มัดมัดให้มันมัด
บ่แหลมไหม
พี่น้องครับ
เฮ้ย
พอแล้วมันเป็นดาราตัวนี้เอามัดนี่มัดนี่ฟิล์ม
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่
มัดผูกโบ
พี่น้องในตำบลลุมปุกและก็แฟนเพลง แฟนหมอลำทั้งหลายนั้นให้การรอคอยมา
เอาตอนแหลมมา fitting ชุด
และวันนี้ก็การรอคอยของพี่น้องมาถึงแล้ว
เอาพอแล้วมาลอง ไม่มันจะมันต้องใส่เสื้อข้างข้างใน
กับการพบกับสุดยอดหมอลำ
เออ มัดเอกเข้าไปอีก
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
โอเคนั่นแหละโอเค สวย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ
สวยเลย แล้วก็ ใส่อันนี้ ใส่กระดุม ใส่คืออยู่
นอกจากกระผมสสสมรเทพอักษรนรงค์
มันคืออยู่
คืออยู่
ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานวันนี้
คือบ่แหลม
อีหลีมันคืออยู่ได้อยู่
ก็มีท่านนายกเทศมนตรีสุเมธท่านนายกสมชายพิรมชาติมาด้วย
ใช่ เออคล้ายๆอยู่
นะครับ ส่วนคนอื่นนั้นพี่น้องพบเห็นแล้วนี่คือกำลังหลักของพวกเราทุกคน
เจะไปขี้ไม่กวาดเด้อมื้อแลง
พี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่จะกราบขอพี่น้อง
อ๋อเมมเต็มค่ะ จบ
เอา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเล่น
เฮ้ยพวกเมมเต็ม
เมมเต็ม
สว่างครับ
พี่น้องเมมเต็ม
เพราะฉะนั้นอยู่ให้กำลังใจให้แจ้งเด้อเมื่อ
เมมเต็มตัวบ่ลมจักเทื่อ
เพราะ
พือเด้อแมวบอกโอเด้อ
โอเค ใส่เสื้อไหน
เพราะนานทีครับราคาแพง
เสื้อ
เอาเข้าข้างใน
มาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องมีสามแสนขึ้น
เอาเข้าข้างหนึงเอาเข้าข้างหนึง
ถึงจะได้มาเล่นมาแสดง
นี่ฉันจะใส่
สามแสน
ให้มันเป็นเบี้ยง
ตัวนี้
ไม่พอยังมีข้าวสารอีกห้ากระสอบ
ข้างหนึงนะโอ้ยเนาะ ต้องกดกระดู
พอกันนึง
แถมหมูอีกตัวหนึ่งครับนะนี่เป็นกติกาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องมาแล้ว
ได้บ่
เพราะถือได้ว่า
ใส่เข่าข้างในเลย
เป็นหมอลำอันดับหนึ่ง
ใส่เบิดเลยบ่
แมนใส่ข้างในเลย
ของประเทศไทยในยุคนี้
ยัดเข้าไปข้างในเลย
ข้างในเลยก็ได้เอา
เราก็เอวสูงสูงๆ
นะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
เออ
พี่น้องจะได้พบ พี่น้องจะได้ชม
จะได้พับกบ
พี่น้องจะได้เห็นแล้ว
พบกับ
แต่ก่อนที่ผลงานการแสดงหน้าเวที
เออแค่แนวกางเกงที่มันยืดเนาะ
จะทำการแสดง
แมน
นั่นปุ๊บ
สิ่งหนึ่ง
เอาขึ้นเออนั่นน่ะโอเค
ที่อยากมากราบมาขอพี่น้องผู้คน
เครือเข่าแล้วก็ใส่รองเท้าเข่า
ที่มาเที่ยว
เอาอันนี
ที่มาชม
้
พี่น้องครับ
เอาบ่
วันนี้ขอให้คนตำบลลุมปุ๊ก
เอ้ยบ่คือใส่ใส่เขาเหรอวะ
ช่วยกันรักษากฎกติกามารยาทของการดู
เออ ลูกใส่คือว่าพี่น้อง
ใส่คือบ่ครับ
นะครับ ใครอยากจะดู
แบบนี้ดิ
นะครับ ก็ดูให้เรียบร้อย อยากจะเต้น
โอเคค่ะ
เวลามันมันๆก็ออกไปด้านข้างสักหน่อยหนึ่งอย่ามา
นี่พี่ก็ใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้แหละ คือเราไปใส่รองเท้าป่ะนี่
วุ่นวายเกะกะด้านหน้าเวที เพื่อที่พี่น้องที่นั่งดูจะได้ชมอย่างสบายใจ
ไปใส่รองเท้ามาเบิง
ดีไหมพี่น้องครับ ครับกราบขอความกรุณาจาก
ปาก
เสื้อยืดสีดำพี่ยังไปใส่เบิง
นะครับหนุ่มวัยรุ่นไฟแรงทั้งหลายนะครับ ได้ช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อย
พี่มึงจะใส่สุดนี่บ่
ใช่แมน
อย่าให้ตำบลลุมปุ๊กของเราเสียชื่อ
เป้าเนี่ยตัวนั้น ใช่ เขา
ก็ยัง
นะครับ
อยู่
บ่แน่ใจอยู่นี่มัน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เขา
เป็นคือจัง
มีสีขาวอยู่
เดินทางไปแสดงทั่วประเทศ
ไปมันคนตัว
มัน
อย่า
น้อยอยู่
ใส่มันใส่ได้ได้ปะมันเข่าอยู่
ให้เขาไปพูดโอ้ยมาบุรีรัมย์ มาตำบลลุมปุ๊กมาเมืองบุรีรัมย์แท้ๆ
คือมาใส่ตัวเก่าของพี่
แต่ไม่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้
ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็เข่า ใส่รองเท้าแบบนี้เท่
วันนี้เรามีทั้งกำลัง
ใส่รองเท้าขาวบ่
บอแม่รองเท้า
กำนัน
รองเท้าดำ
ผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง
รองเท้าขาวก็ใส่ได้เพราะมันมีสีขาว
พี่น้องอปพรตำรวจบ้าน
ใส่บ่ล่ะ
ลองเบิ่งก่อนลอง
และรวมถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ใส่ได้เพราะในเสื้อมันมีสีขาวอุ้ยแมทเลยแหละ
นป พ นะครับมาร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยด้วย
แมทเลย
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ใส่ไปเลย ไม่มีอะไรผิดอะไรถูก
นะครับพี่น้องก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่
กลับไปไทยคิดว่าจะจ้าง
เพราะว่าบ่มี
บ้านเมือง
วงใหญ่
ไลฟ์สด
ของเรานั้นจะต้องเสียชื่อจะต้องเสียหายนะครับ
อยู่ถึงตอนนั้นลูกสาวสิสร้างข่อยบ่ดอก สร้างครับ
ขอฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ
คันเขาสิสร้างเขาก็สร้างเขาสิหักเขาก็หักเจ้าจะไปคิดอีหยังหลายแม่พ่อ
เที่ยว ชมสนุกกันนะครับ ตามกฎกติกาที่ทางคณะกรรมการจัดไว้
ต้องใส่ร้องเพลงคนที่สี่โอ้ย
และประการสำคัญ
นี่เข่าแห้งรองเท้านี่ นี่
วันพรุ่งนี้
เข่าบักคาโคตรเท่อะ
ดูหมอลำ
เออ มัน
เนี่ย
สว่าง
มันมีสาย
ทุกคนแบบเท่
แล้วแจ้ง
มันเป็นสายสีดำไหม
มากดูดิ
แล้ว วันพรุ่งนี้อย่าลืมไปร่วมงาน
เป็นสายสีดำอะ
นั่น
หลวงพ่อ
เห็นไหม ไม่มันเข้ามันแมทเพราะมันมีสุดมันมีสีขาวเป็นบ่ล่ะ
นะครับ วันพรุ่งนี้จะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเช้าถวายพระทหารเพล
เขา ซื้อเลยค่ะ เซตนี้
หลังจากถวายพระทหารเพลเสร็จ
F เลยค่ะ F เลยใครอยากได้เซตนี้ F เลยค่ะ
พี่น้องก็จะได้ไปร่วมกัน
ขายเสือไหม
ค่ะชุดนี้
ทอดผ้าไตร
เสื้อ 2,500ค่ะกางเกง 600 ค่ะแล้วก็รองเท้า 560 ค่ะ
วาระสุดท้าย ถวายหลวงพ่อของเรา หลังจากนั้นประมาณบ่ายประมาณบ่ายนี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมาเป็นประธานในงานนะครับ
เข่าแห้ง นี่เอาที่เข่าข้างใน
พระราชทานเพลิงศพ
โซ่เออ โซ่หัวกางเกง
ของหลวงพ่อชาญของเราเป็นกรณีพิเศษในช่วงบ่าย
เขา
เวลาเผาจริง
เขาพี่น้องแมทบอ
เวลาเผาจริงนั้น เห็นบอกว่าประมาณสักทุ่มกว่าๆไม่เกินสองทุ่ม
แมทไหมทุกคนสวยไหม รอไหม แมทอยู่นะเพราะว่าแมทคอยแต่งสุดให้ให้บ่บ่ผิดหวังดอก
ในวันพรุ่งนี้ และ หลังจากเผาเสร็จ หลังจากที่พระราชทานเพลิงเสร็จก็จะได้พบกับศิลปินวัยรุ่น
เอ็น เอาตอนนี้คือแบบเป็น costume ให้ได้หมดแหละนะทุกคน
นะครับเดียพร้อมพงษ์ใช่ไหมครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมที่นำเรียนให้
เดี๋ยวลอยแล้ว
นี่เอายังเข่าเข่าเลยล่ะนี่เกงรองเท้าคูนี่คือแห้ง
บรรดาพี่น้อง ได้รับทราบ พี่น้องครับ พร้อมแล้วหรือยัง
เราจะสร้างให้
พร้อมแล้วหรือยัง อยากดูหรือยัง
อยากดูแล้ว
อยากดูหรือยัง
อยากดูแล้ว
อยากดูแล้วครับ ขอส่งข่าวนี้ไปถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วว้าวคือแห้ง
คนตำบลลุงตุ๊คนบุรีรัมย์
คือหยัง
คือแมลง
อยากชมผลงานเต็มที่แล้ว
พ่อแหลม น่ะ
ณโอกาสนี้
ส่งให้พ่อแหลมนี่จักสิว่าจังไดเนาะ
ขอเชิญชม ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสุดยอดหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เกิดผู้ใด ไม่ใช่เปียว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงณ
นี่ฮะทุกคน
ไปสิ
บัดนี้ครับพี่
แม่เมย์บอ
สุดจัง
น้องครับ
กว่าหล่อมากลูกฟิล์มหล่อเลย
ซี่คือเจ๊เปียวอีหลีเด้อ
ใช
แล้วก็เต้นคือเจ๊เปียวคือคืออัน
่
ครับ
เนี่ย คือแห้งสุด
วันนี้อ่านะครับผมจะมีสปอนเซอร์นะครับอ่าโดย
ใช่ป่ะคือว่า
อ่าเจ๊นกนะครับ เจ้าของลูกชิ้นหมูนะครับ
เอ้ยยังเออบ่
ครับขอตัวแทนหมอลำสาวน้อยรับมอบนะครับ
เต้นแนวนี้คือกับปอมหยัง
ขอ
ตัวน้อยๆแล้ว
ปรากฏปรากฏ
ตัวแทนฮอ
ก็มาใส่
ว่าได
นด้านะครับฮอนด้า BOI ครับขอเชิญบนเวที
ปรากฏว่าได
เราเอาเสื้อน่ะมาใส่มันคือเขากับเสื้อบ่วะ
หน่อยครับ อ่ารับมอบ
เข่า
ช่างภาพช่างภาพ
ที่ตัดดอก
เอาเก้าอี้มานั่งที่ละปุ่น
ครับอ่า
วางไหนอ่านเพิ่นแน่น่ะ
อันนี้เจ๊นกต่อครับเจ้าของลูกชิ้นหมู
รอรอ
ไม่ได้รอ
บุรีรัมย์นะครับ หน้าสถานีอ่ารถไฟนะครับเข้าไป
ผมเป็นคน แบบรอบักคัก
ชิมได้นะครับ เจ๊อยู่ขายทุกวัน
เออ เอาเสื้อหนังก็ได้
เป็นผู้สนับสนุนในงานพระราชทานนะครับ
ยังยังเคยเคยอยู่ครับแต่ว่ามื้อนี้สิเก็บอาการครับผม
นี่เสื้อหนังนี่คือกว่า
ได้ก่อนเนาะ
เออ
เก็บอาการ
ได้ แต่รองเท้าขาวก็ได้นะ
เออเขาอยู่
ไม่เป็นไรรองเท้าขาวก็ได้
เขาเขาเขา
ใส่ไปเลยรองเท้าขาวนะมันจะได้เด่นๆอุ้ยเท่แฮงเนี่ยรองเท้าแม่แบบเท่อะเอาบ่ฟุกอีสร้างให้สีขาวมามัดมัดดีๆเนี่ยมัดมัดผมรองเท้า
เอาเขาว่าท่านใส่ดีเจ้าอยู่พี่เปา
เออค่อยใส่
สิว่าเขาจังใด
มีหนีอย่างวะ
ค่าชุดอันนั้นนั่นดิ
โอ้เออว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวพี่สั่งมาไว้ให้พี่เงินหลายอยู่บ่ต้องห่วง <laughs> เต้นเบาๆเดี๋ยวพี่ฟู
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้ทีมงานต้นเอนเตอร์เทนเมนต์อีกครั้งหนึ่งครับ
รูปหล่อลูกพระเอก
ขอบคุณทีมงานผู้จัดทุกๆท่าน
นี่มันต้องติดแนวนี้
มาเป็นประมาณรองเท้าค่ะ โอ้ย
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบรีบวิ่งเร็วไวเลยนะครับเข้าสู่ภายใน
ไม่มันมัดชกมวยนะ
เต้นแบบเอลวิสยุคเก่าศูนย์ไหม
ชมผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรแพงขอบคุณนะครับสำหรับ
มัดอีหยังสั่นน่ะ
เอ่อท่านประธาน
โอ้ยบักฟิล์มนี่ว่ามัดรองเท้าว่าเป็นเถอะ
เอ่อที่
เอามันมาจริงเลย
ให้เกียรตินะครับกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดึงออกเบิงดึงออกเบิดดึงออกเบิดก่อนเออ
เต้นแบบยุคเก่าศูนย์
มัดบัดนี้มัดเออมัดคือยังมัดเสี่ยวคู่กันไหมเออ
หาง
เออนั่นดิไปอีกก็มัดให้อีกครั้งเอาบักฟิล์มหัดรองเท้าว่าเป็นไป้สู่
ไอ อาแดกดาบเอ้ย
มันเป็นอยู่แต่ว่ามัน มันบ่คือกันกับข้างนี้
นี่ นี่
เอาก็เฮ็ดให้มันคือกันตัว
นี่
เออ นั่น เราก็เฮ็ดคือกันข้างนั้น เออ
ได้ละตัวน่ะ
ดึงออก เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หันเข้าสู่ความสุขความสุขสนานความบันเทิงผ่านหน้าเวทีของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบริษัทคำคูณสีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดีย ที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
งานผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกับ
ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
พูนกำไร
เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
เครื่องดื่มโสมโอที
ดีเพราะมีซิงค์และ L-Carnitine วิตามิน
ดีเพราะมีซิงค์และ L-Carnitine วิตามินบีผสมสารสกัดจาก
กัช
ลงไหลเรื่องครับ
โสม ขวดใหญ่แค่ 10 บาท
บาท
ขออนุญาตไปลอง
ดิวแอปซีรี